สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาเจอกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ กับรายการ Canton Focus ครับน้องโทครับ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในจีนจริงๆมีประเด็นร้อนเกี่ยวกับบริษัทด้านเทคโนโลยีเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นตีตีหรือว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการสอนพิเศษหรือว่าจะเป็นพวก
อ่า
Tencent ซึ่งประเด็นหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูล
ค่ะ
ว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยส่งออกข้อมูลไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากจีน หรือว่าจะเป็นการเอาข้อมูลเนี่ยไปใช้ประโยชน์ โดยไม่ได้รับการยินยอมจากผู้บริโภคอะไรพวกนี้ครับทางตัวรัฐบาลเองหรือว่าทั้งประชาชนก็ให้ความสนใจมากเลยทีเดียววันนี้เนี่ยพี่ก็เลยอยากรู้ว่าจริง
อืมอ่าใช่ อืม
ๆ แล้วในจีนตอนนี้เนี่ยมีการ regulate การใช้ข้อมูลหรือว่าการนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์แม้แต่การซื้อขายข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
คือตอนนี้เนี่ยที่กำลังแบบเป็นประเด็นเนี่ยก็คือร่างกฎหมายใหม่ของเมืองเซินเจิ้นเป็นกฎหมายด้านข้อมูลจริงๆแล้วกฎหมายฉบับเนี้ยคือถือว่าเป็นกฎหมายด้านข้อมูลในระดับท้องถิ่นฉบับแรกที่มีเลยในจีนใช่ค่ะแล้วซึ่งกฎหมายมีผลบังคับใช้ในวันที่1มกราปีหน้า
ของจีนนะครับ ครับผมกฎหมายตัวนี้มันมีประเด็นหรือว่ามันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ
ค่ะ ขอสรุปเป็นแบบ3ส่วนหลักๆเลยแล้วกัน
ครับผม
ส่วนแรกเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องกฎหมายคุ้มครองข้อมูลผู้บริโภค
อืม
คือเขาจะออกกฎมาว่าผู้ใช้งานเนี่ยหรือว่า
ครับ
user เนี่ยสามารถที่จะมีสิทธิ์ปฏิเสธไม่ให้ข้อมูล
เหมือนเวลาเราโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วเหมือนเขาขอข้อมูลส่วนตัวเราอย่างนี้ป่ะครับ
ได้ อ่าใช่ ใช่เราจะให้ไม่ครบก็ได้
อ้าวอย่างนี้เราจะใช้แอปพลิเคชันได้ไหม
ได้อยู่เพราะว่ากฎหมายบอกว่าได้
อ๋อ
เราเข้าไปเมื่อก่อนเนาะคือ
ถ้าเราเลือก disagree
ใช่ปุ๊บมันก็คือจะดีดเราออกมาจากแอปเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วตอนนี้คือจีนออกมา regulate เรื่องนี้ยังไงครับ
เขาบอกว่าแบบเออคนมีสิทธิ์ที่จะให้ข้อมูลไม่ครบได้แต่ว่ายังสามารถเข้าถึงบริการจากแอปพลิเคชันต่างๆได้อยู่
อ๋อ ครับครับ
ค่ะแล้วก็จะให้ความสำคัญกับอายุของผู้ใช้งานมากขึ้น
อืม
คืออย่างโปรไฟล์อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดอายุต่ำกว่า18ปีอ่ะคือเขาจะไม่ขึ้นเป็นโปรไฟล์ให้ในแอปต่างๆอืม
ครับ อ๋อเหมือนปกป้องผู้บริโภคที่เป็นเยาวชน
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผู้ให้บริการเนี่ยคือจะต้องดูแลผู้ที่มีอายุต่ำกว่า18ปีเนี่ยเป็นพิเศษคือจะมีคำแนะนำอะไรแบบเฉพาะให้
ครับ อ๋อ สำหรับกลุ่มผู้บริโภคที่อายุต่ำกว่า 18 ปีหรือเป็นเยาวชนเนี่ยครับจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับประเด็นของ Tencent
อืม
ที่บอกว่าตัวรัฐบาลเนี่ยจะเข้าไป regulate เรื่องการเล่นเกมเนื่องจากว่าเป็นการมอมเมาเยาวชนอะไรประมาณเนี้ยครับซึ่งใช่เด็กติดเกมซึ่งก็น่าจะเกี่ยวข้องกันในส่วนของประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเยาวชน
อ๋อ เด็กติดเกมใช่ไหม แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการเก็บข้อมูลที่เป็นชีวมิติหรือว่า biometric technology
อ๋อ พวกสแกน
สแกนใบหน้า
ใบหน้าลายนิ้วมือ
ลายนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง user เนี่ยคือสามารถเลือกใช้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่งได้คือถ้าเกิดว่าจะเลือกให้ได้เฉพาะในกรณีที่ว่าไม่สามารถให้ข้อมูลอื่นได้อะไรเงี้ย
หรือเปล่า หลักๆก็คือผู้ใช้งานหรือว่าเจ้าของข้อมูลที่เป็นประชาชนเนี่ยก็มีสิทธิ์เลือกมากขึ้นว่าจะให้หรือไม่ให้ข้อมูลอย่างไรบ้างไปกับแพลตฟอร์ม
ค่ะใช่ ค่ะ ใช่แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึงโครงสร้างของตลาดซื้อขายข้อมูลเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างจะมีความละเอียด
ครับ
คือเขาจะกำหนดเลยว่าคนเป็นเจ้าของข้อมูล
อืม
user หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือจะกำหนดว่ามีสิทธิ์อะไรในข้อมูลของตัวเองบ้างแล้วทีนี้เนี่ยพอมาถึงในส่วนของบริษัทจะมีสิทธิ์เหนือข้อมูลที่เราให้บริการยังไงบ้าง
อ๋อ
เราสามารถจะเอาไปซื้อขายให้กับบริษัทอื่นๆเนี่ยยังไงบ้าง คือค่อนข้างจะกำหนดมาอย่างละเอียดเลยก็ว่าได้
อืมอืมอืม ละเอียดมากเหมือนกับว่าเวลาสมมติพี่ให้ข้อมูลส่วนตัวหรือว่าข้อมูลการใช้งานของพี่เนี่ยไปกับแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งเนี่ยพี่ก็ยังมีสิทธิ์ในการเข้าถึงตัวข้อมูลนั้นอยู่ถูกปะ
ใช่ ใช่ ค่ะคือเหมือนเขาบอกว่าบริษัทเนี่ยคือจะต้องบอกให้พี่ปีรู้ก่อน
อืม อ๋อ
ว่าเนี่ยฉันจะเอาข้อมูลของเธอไปใช้นะเธอโอเคไหมอะไรเงี้ย
ครับครับครับ
คือเราต้องยินยอมก่อนเท่านั้นถึงจะเอาไปใช้ได้ใช่ค่ะ
เอาไปใช้ได้ ซึ่งเรื่องการซื้อขายข้อมูลจริงๆแล้วพี่ว่ามันก็น่าจะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอื่นๆในเซินเจิ้นด้วยนะ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมปัญญาประดิษฐ์หรือว่าบริษัทเทคโนโลยีที่นำปัญญาประดิษฐ์เนี่ยมาประมวลข้อมูลซึ่งการควบคุมหรือว่าการกำหนดการซื้อขายข้อมูลเนี่ยก็น่าจะส่งผลต่ออุตสาหกรรมเหล่านี้ด้วยแต่ว่าก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวเนี่ยการควบคุมข้อมูลของรัฐบาลจีนเนี่ยจะทำให้บริษัทเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยใช้ข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นหรือเปล่าหรือว่าใช้ข้อมูลที่มีคุณภาพมากขึ้นในการนำไปพัฒนาต่ออื่นๆเนี่ยครับอืม
ค่ะ อ่า อ่าใช่ อืม อ่าใช่ จริงค่ะแล้วก็ส่วนที่3นะคะจะเป็นพูดถึงเรื่องการเข้าถึงข้อมูลสาธารณะเหมือนเซินเจิ้นเนี่ยจะจัดตั้งศูนย์
ครับผม
Big Data
ครับผม
ซึ่งรวบรวมข้อมูลทุกอย่างเลยที่เป็นของรัฐบาล
ข้อมูลการใช้งานบริการสาธารณะต่างๆของรัฐบาลใช่ปะ
ใช่ คือใช่ค่ะ อย่างเช่นแบบการศึกษา หรือว่าการขนส่งสาธารณะหรือว่าการใช้ใช่พลังงานการประปาอะไรก็ว่าไปนะคะเหมือนเขาจะรวมไว้ที่เดียวเลย
อืม พยาบาลอืม ครับผมครับผม โอ้อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งโครงสร้างพื้นฐานของการสร้างเมืองอัจฉริยะในอนาคตด้วยหรือเปล่าอืม
อ่าใช่ใช่ค่ะเขาค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับข้อมูลมากเนาะ
ครับผม
อย่างข้อมูลที่รวมอยู่ในศูนย์ Big Data เนี่ยคือจริงๆแล้วภาคเอกชนเนี่ยสามารถเข้าถึงได้หรือคนทั่วไปก็สามารถเข้าถึงได้
ครับ อ๋อ คือสามารถเข้าไปดูหรือว่าขอข้อมูลของเราเองได้ฟรี
ใช่ ฟรี ใช่ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีแบบส่วนอื่นๆด้วยก็อย่างเช่นข้อกำหนดที่บริษัทเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นผู้ที่ดูแลข้อมูลที่มีความอ่อนไหวหรือ
ครับ
sensitive data หรือว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับทางรัฐบาลเนี่ยจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดคือการดูแลเก็บรักษาข้อมูลเนี่ยคือต้องได้ตามมาตรฐานที่เขากำหนด
อืม ครับ น่าจะเกี่ยวข้องกับบริษัทเทคโนโลยีอย่างเช่นบริษัทเทคโนโลยีที่ดูแลเรื่อง CCTV
อ่าใช่
การติดตามข้อมูลการเดินทางของผู้บริโภคน่าจะใช่เนาะ
อืมน่าจะประมาณนั้นก็จะมีผลต่อนักลงทุนต่างชาติ
ครับ
คือต่อไปนี้เนี่ยคือถ้าเป็นนักลงทุนต่างชาติเราจะเขาเรียกว่าอะไร
เข้ามาลงทุน
transfer ข้อมูล
อ๋อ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 
แบบเปลี่ยนถ่ายระหว่างแบบออกนอกประเทศหรือว่าเข้ามาในจีนเนี่ย
ครับ ครับ
คือเขาจะต้องได้รับการทดสอบจากรัฐบาลแล้วก็ดูว่าข้อมูลที่ว่าเนี่ยคือมีความสำคัญยังไงบ้างในระดับภาครัฐอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าถ้าเกิดเราเป็นบริษัทต่างชาติเนี่ยต้องการจะถ่ายข้อมูลกลับไปยังประเทศต้นทาง
คือต้องได้รับการตรวจสอบ
ข้อมูลส่วนเนี้ยเออก็ต้องถูกตรวจสอบก่อนจากรัฐบาลจีนเนาะก่อนที่จะนำออกไปใช้หรือว่านำออกไปจากนอกจีนซึ่งก็ถือว่าเป็นการควบคุมที่เข้มข้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้นเลยอืม
ใช่ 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 ค่ะ ใช่จริงๆแล้วมณฑลกวางตุ้งเนี่ยคือเขาก็มีแผนด้านการจัดสรรข้อมูลเหมือนกันซึ่งแผนเนี้ยคือถือว่าเป็นแผนแรกของจีนเหมือนกัน
อ๋อ ครับ ยังไงบ้างเอ่ย อืม
ที่เกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรข้อมูล
ครับผม
ค่ะคือแผนเนี้ยก็คือระบุไว้ว่าจะให้การสนับสนุนเมืองเซินเจิ้นในด้านการออกกฎหมายเรื่องข้อมูล
อืม
แล้วก็
ซึ่งก็เป็นแผนที่ที่เซินเจิ้นได้ออกมาแล้วเออเออ
อ่า ใช่เหมือนเอามา support แผนนั้นใช่จะพูดถึงเรื่องการเข้าถึงข้อมูลสาธารณะด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อก็เป็นแผนที่ support กันและกันเนาะ
อ่าใช่
อืมอืม
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยรัฐบาลมณฑลกวางตุ้งเนี่ยคือเขาวางแผนที่จะจัดตั้งให้เมืองเซินเจิ้นเนี่ยเป็นศูนย์กลางด้าน
ครับ
Big Data ของ GBA นอกจากเมืองเซินเจิ้นแล้วเนี่ยก็ยังมีเมืองอย่างนครกวางโจวแล้วก็จูไห่สามเมืองหลักๆค่ะ
อื่นๆใช่ไหมอืม ที่จะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางข้อมูลของ GBA ต่อไปในอนาคต
ใช่ ค่ะ
จริงๆ แล้วมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับน้องโท เพราะว่าอย่างตัว GBA หรือว่า guangdong ฮ่องกงมาเก๊า Greater Bay Area เนี่ยเป็นหนึ่งในศูนย์กลางของบริษัทเทคโนโลยีที่สำคัญในจีนเยอะแยะมากมายเลย
อ่าใช่
ไม่ว่าจะเป็น Tencent Huawei Oppo Vivo อะไรพวกเนี้ยครับ คือส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทที่ใช้ข้อมูลเป็นหลัก
อ่าใช่
ในการนำไปเป็นผลิตภัณฑ์หรือว่านำไปสร้างรายได้ให้กับบริษัทอะ
อ่าใช่ก็จริงๆแล้วเหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเนี่ยคือเขาเห็นว่าการออกกฎหมายของเมืองเซินเจิ้นเนี่ยแล้วก็แผนของมณฑลกวางตุ้งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีผลต่อบริษัทเทคโนโลยี
ครับ ครับผม การพัฒนาปะ การพัฒนาหรือว่าการเติบโตของบริษัทเทคโนโลยี
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าคือส่วนใหญ่เนี่ยก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่เซินเจิ้น
ครับน้องโทในยุคที่ Data is king นะครับ โดยเฉพาะเมืองอย่าง Greater Bay Area ที่มีเซินเจิ้น guangzhou หรือว่าจะเป็นฟอซานตงกวาน เป็นเมืองที่เป็นที่ตั้งของบริษัทเทคโนโลยีมากมายเลย
อืม อ่าใช่
ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับว่าการ regulate ข้อมูลให้มีความรัดกุม รวมไปถึงการปกป้องข้อมูลของผู้บริโภคในอนาคตเนี่ยจะส่งผลอย่างไร
อืม อ่า
ต่อบริษัทเทคโนโลยีเหล่านี้รวมถึงบริษัทต่างประเทศที่ต้องการเข้ามาลงทุนในแถบนี้ด้วย
เทคโนโลยี ค่ะ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ เดี๋ยววันหลัง Canton Focus จะมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ผู้ชมทางบ้านนะครับก็ยังสามารถติดตามเราตามช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ทาง YouTube Blockdit หรือพอดแคสต์ทาง Apple Podcast Spotify และ SoundCloud ครับ